เป็นชิ้นๆ แล้วก็ย่างเงี้ย
หาไม้มาค้ำเลยพี่ต้น
จังสิบ่ได้กินดอก
ใส่ต้นไม้ได้บ่ เนี่ย ข้างนั่นน่ะ เอาหมุนได้ มัดรวมๆ เนี่ย
มันใหญ่โพดแม่
ก็ต้องมัดอยู่
บ่ได้กินจังซี่
นี่สายนี่มัด
ท่านได้หมักอยู่สิสุกเหรอ
ได้หมักไปนี่
บ่ทันได้หมักครับ
โอ้ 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 ย่านไหม้เลยอะ โอ้ย รุ่นเลยแต่ว่า หมูหันยกห้าคนบ่แล้วเนาะ
ยายปลาร้อยแต่สิปลาจุกค่ะ
บ่
เนาะ ยายปลาจุกค่ะ เราตัวนั้นกระนุกตองเอา
บ่ ตีเจ้าของไปเฮ็ดจังได๋ให้ดึง ตี เจ้าของไปเฮ็ดหยังให้งัวถีบ โอ้ ให้หมูถีบเจ้าของ
จับขา
มันถีบท่าใดตี
เอามัดใส่ต้นไม้มันหมุนได้อยู่ มา
เอามัดใส่ต้นไม้แล้วบัดนี้ เอ้า โอ้ มาซีเต็งไงเนี่ย
ร้อยเมตรกองโอ้
บ่
เอ้ย จุกขามันกองโอ้
ผู้ใดว่าไฟบ่ฮ้อนเนาะ
เดี๋ยวเตาไปสู้ เตาไปสู้ ที่สังกะสีมากระเอาเกิด
แต่ว่ามันมาว่างนี่พอดีดี
เอาอีกแล้ว
ปั๊บนี่หมุนได้เลย
เอายก บานสีแดงเลยนะ มันโตใหญ่โพด อู้ แบบไม่ธรรมดาแต่เด้อนี่เด้อ
ต้องเอาสูงก็ได้ เอานี่ก็ได้นี่
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเตากับตัวหมู เบิ่งเตากับตัวหมูมันบ่บาลานซ์กันจักหน่อยแหม
ปล่อยเบิ่ง ปล่อยเบิ่ง
ขนาดจะปล่อยได้เลย
เออ อุ้ย โตใหญ่โพด เอาไปได้จักรยาน อ้าว อ้าว เฮ้ย งานเข้าเด้นี่
มันไกลโพด ยับไปอีก ยับไปอีก ยับไปอีก
ไม้หัก
บ่ มันไกลนี่แม่ มันรับน้ำหนักอยู่พี้เนาะ มันต้องรับน้ำหนักอยู่นี่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ สิลำก่อนไหนบัดนี้ เตาเด้อ ตาเอ้ย เตากับขาเจ้า
พอ อยู่แล้ว เออ อยู่แล้ว
ผมบ่อยู่เด้อค่ะ ฮ้อน ฟันตะมีสัน หัก หัก
เอาสังกะสี บ่ เอาสังกะสีปูก่อน มันสิตกดิน นี่เอาอันนี้มาค้ำไว้ก่อน
ต้องเอาเหล็กใส่ลงไป
โอ้ ได้กินเนาะ จักพากันเฮ็ดหยัง
น่าสิได้ปาด ปาดเป็นชิ้น
เออ เป็นชิ้นย่าง
อันนี้เนี่ย นี่ทุบนี่พอดี
มักอลังการ
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ
เอาไปซื้อมาได้กินเลยเด้อ
มื้อแลงสิได้กินบ่นี่ เดี๋ยว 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 ตี๋เล็กรีวิวตอนถืกหมูถีบให้เบิ่งแหน่ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เอ้า สู้กันกับหมูเฮ็ดจั่งใด
มันต้องมีกองใหม่นำเด้
กองใหม่พร้อม
เด้ อู้ ซั่วสิได้กินหมูหัน บ่แม่นสิได้ผ่าเคิ่งซะตินี่ โอ้ มีรถเข็นอีก <laughs> มีแม่ แม่มีแผนกเสริม แผนกเสริม
บ้าอย่างนั้น
มันกระเดิด
มันกระเดิด
โอ้ย สู้ละเต้วุ
เอ๊ะ ถ้าจะหั่น ถ้าจะย่างเป็นตัวอย่างเงี้ย ตัวน้อยก็มี ตัวน้อยก็มี
เนาะ
ว่าแต่เขาไปย่างเป็นตัวจังซี่
แม่คือเอาไปเบิ่งไว้ไปกำกับ
ว่าแต่เขาจะ
บ่ได้เตอเลย
ไม่สองอันเลย ไม่ย่างสองอัน
อ้าว มาแล้ว
เออ นี่คืออยู่นี่ มัดใส่เลย มัดใส่เลย
ห่วย
ผมเนี่ยเต็มเลย
ล้างออก เอาตัวนี้ไปแก
วุ้นนึกว่าหมูน้อย
คนสีนี้ ว่าแต่ไปเห็นเป็นโตจังซี่
ลืมบอกพี่น้องว่าบ่มีงานอีหยังดอกพี่น้อง งานอยากกินซื่อๆ ป๋ายอดจัดให้ จัดกะจัดโพด จัดโตใหญ่โพดเว้ย ว่าแต่ว่าอันงานบวช
ให้อยู่อันนี้จองอย่างนี้เลย
อุปกรณ์เสริมก็มาบัดนี้ ว่าแม่นเวรเปร
เอายกว่างว่า
เอามา เอาพี่ต้น เอาเขานี่เด้อ เขานี่เด้อ
ฮะ
เอาขานี่เขานี่
แต่จองมาข้างเขาว่า โยโย่ อันนี้ยกยก
อุกอดละหรือเงาแม่เวียดู
เออ นี่แหละถูกแล้ว เอา
พ่อคือบ่หงาย
เอามาทุบ เอามา
คือว่าวางลายหงาย มันจะได้บ่โค้ง
บ่เอาไม้ออกแล้วก็มัดหมูใส่เลสเลย
เอาตัวน้อยให้ตัวยาว
บ่ได้กินดอก
เดี๋ยว
ปาดไม่ย่างถ่ายรูป
เออว่ะ เป็นไงวะ
มันเอาอีกลายใหม่ไหมพ่อ เอาลายตัวมันงอเข้าขึ้นใส่
อ้าว บัดนี้
ไปเปิดประตูรถก่อน
พอได้
ได้กินแล้วเนาะ ได้ กินปะนี่
ยกปากนั้นหมดหมดตรงนี้
จ้า
ไปกินดอก
พอดีก็เตรียมนี่
เราลองเลยเนาะ
มันสูงไปบ่นี่
ไม่ได้กินหรอกวันนี้น่ะ
ห้องเตาเอา
ข้าเต
น้ำพริกแล้วลำบาก
ลำบาก ฮะ เออ กินน้ำสบาย
งานนี้นี่ห้ามใส่ซาเล้งเด้อ ซาเล้งเบิดสิทธิ์แล้ว อู้ เอาไปหันหมูแล้วเนาะ
มึงยกโอ่งไปบ่
โอ้ โอ่งอีกแล้ว อู้
พ่อยกโอ่งไปวาง
โอ้ย อุปกรณ์จรเลย เอาไปหยังบัดนี้โอ่ง
นี่มาวาง
โอ้ เอาอีกแล้ว โอ้ย สรูแล้วเนาะ
นั่นเองออกได้บัดนี้นะ ยกไปเด้อ
ไปกิ้งโอ่งบัดนี้
เออ นั่นแหละ แค่เลยบัด
โอ่งนี่เจ็ดนะได้เนี่ย
ฮะ อันนี้ก็จะอัน
เออ ต้องอบโอ่งด้วยเหรอ
กระทบนี่คือ
เอายัดไปยัดคนหน่อย นี่ นี่ นี่
ล่าสุดนะคะ ตอนนี้ถ่านที่อยู่ในเตามันดับหมดแล้วนะคะ มันเป็นขี้เถ้าหมดแล้วนะ อู้
บ่แม่นมันพอดีเดี๋ยวหล่นพวกมัน เอาวางเลยก็ได้ตัว เอาออกจากเชือกเลย
เออ เอา
มา มา
เอาเฮ็ดหยังอีกวะนี่ ก่อนลำก่อนมาอีกแล้ว บ่ได้ยินเนาะคุณนี่
ยกได้ ยก
โอ้ย จุ
โอ้ย กูปัว
พี่น้องเอ้ย เบื้องหลังการกินหมูหันบ่ธรรมดาอีหลี เหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวนะ ผมเอาอัน
โอ้ มันสูงโพด มันสูงไงเลย
ฝานไปเรื่อย ฝานออก ฝานออก แล้วก็หยาดน้ำหมักใส่บัดนี้
แล้วมันจะตอนเกิดบาด
บัดนี้เที่ยงคืนพุ้นล่ะจั่งได้กินบัดนี้ หัวไปถืกอีหยังมา บ่ได้เกาติ มันอยู่เทิงจอมนี่เด้
ลดลงอีกข้างในเนาะ
โอ้ เมื่อย เมื่อยกับลุ้นย่างหมู โอเคพี่น้อง คลิปนี้ไว้มาลุ้นกันต่อว่าเฮาสิได้กินหมูบ่ ตอนนี้ลุ้นวิธีการย่างอยู่ บ่ฮู้ว่าสิย่างจั่งใด หมูเป็นโตเลยเด้ พ่อยอด พ่อยอดขาหมูเป็นโตเลย
เอาอ้นยกลงอ้น
หมูตัวนี้หนักประมาณจักโลอัน หมูหนักจักโล
40 โล
ป๊าด 40 โล ไปพี่น้อง ไว้ลุ้นกันคลิปหน้า ว่าสิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ สุดท้ายชำแหละเป็นพูด เอาเป็นเนื้อพูดเลย
เอาอีก